คุณจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ตั้งนานแล้วด้วย
คุณมันงี่เง่า
นี่คุณเพิ่งรับได้ไงเมื่อก่อนฉันก็เป็นแบบนี้ก็ยอมมาตลอดตามใจทุกครั้ง
ผมว่าคุณเยอะไปว่ะ
ถ้าฉันเยอะฉันก็ไม่อยากอยู่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่มันอึดอัด
โอ้โหถ้าไม่อยากอยู่เชิญออกไป ออกไปเลย
ไปก็ได้
อืม
ฉันไปแน่
ดี
อย่ามางอแล้วกัน
เออ ทำอะไร
ตัดเล็บเดี๋ยวฉันตัดเสร็จฉันก็ไปไม่ต้องไล่
รีบตัด จะได้รีบ
รีบตัดรีบไปอยู่แล้วคนมันไม่อยากอยู่อ่ะ
เออ ใช่รีบตัดจะรีบไป
อ๋อ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
อยู่ได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป <laughs> ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ดี หญิง คุณทำอะไรอีกเนี่ย
นี่คุณฉันต่อจิ๊กซอว์ไว้แต่มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เป็นภาพสมบูรณ์เลยต่อ
ไม่ใช่ไม่ต้องเสร็จก็ได้ไปเลย
ฉันจะต่อให้เสร็จก่อนไม่ได้หรือไง
คือทำไมไม่ไปเลยทำไมต้องต่อจิ๊กซอว์อีกอะ
ก็มันยังไม่เป็นรูปร่างที่ดีมันยังไม่สมบูรณ์
ถ้าจิ๊กซอว์เสร็จไปใช่ไหม
เออ
โอเคเดี๋ยวช่วยต่อมามานี่เลย
อ้าว ต่อ
เออ
นี่ตรงน้ำตกนี่น้ำตกมัน
ไม่ไม่ต้องยุ่ง
ตัวเองตัวไหนอ่ะเนี้ย
นี่
อ๋อเออ ขอบใจนะ ไม่ไปก็ได้
ฮะ
ยกโทษให้ไม่ไปละ
คืออะไร
จะนี่ไงก็ต่อจิ๊กซอว์ช่วยให้อภัยยกโทษไม่ฉันไม่ไปละ
อ๋อเหรอ นี่นี่ผมขอร้องคุณต่อจิ๊กซอว์
ก็คุณมาง้อฉันไง
โอ้นี่งานง้อเหรอเนี่ย
อืม
โอ้ โห คืออะไร
นี่ไปอีกแล้วเนี่ยฉันจะไปแล้วเนี่ย
เอาไปเลย
พอไปปุ๊บคุณก็มาง้อฉันโดยการมา
ง้อคืออะไรง้อคืออะไรบอกก่อน
ก็มาช่วยฉันต่อจิ๊กซอว์ไง
การต่อจิ๊กซอว์คือการง้อ
ไม่รู้ตัวอีกแล้ว คุณไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าคุณง้อฉันผู้ชายก็งี้แหละแหม อ่ะเอาเร็วๆเดี๋ยวไปนะเนี่ยไปนะเนี่ย ไปเลยนะเนี่ย เอ้ย ม เฮ้รู้น่ะรู้หมดแหละอุ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าอยู่คนเดียวไหมเนี่ย <laughs> เออ
ไปเอาไปต่อหน้าบ้านไป
นี่ฉันไปเลยนะเนี่ย
เออไปไปต่อหน้าบ้านถ้ายังไม่ไปตอนนี้เอาไปต่อหน้าบ้านรำคาญจะนอนไป ไป ต่อหน้าบ้าน
ผีอำ อยู่คนเดียวผีอำตาย
เออ
เอ้ายังไม่ได้ซักผ้าเลย
เอออันนี้ เดี๋ยวนั่งต่อให้ไปซักผ้าให้จบไม่ต้องไปแล้วไป
งอได้เนี่ยไม่รู้ตัวเย่เย่เย่ไม่รู้ตัวเย่